สิ่งที่อยากจะบอกตัวเองก่อนที่จะลดน้ำหนัก ถ้าได้รู้สิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะเริ่มลดน้ำหนักก็คงจะดี เล่น weight ไม่ได้ทำให้ตัวหนาตัวบึกนะคะทุกคน เราจะชอบคิดว่า cardio อ่ะมันคือแบบทางออกของความผอมของฉันเขวและหลงทาง ไม่ยั่งยืนเดียวจะผอมแต่เมื่อไหร่เอ่ย มันอาจจะผอมลงก็จริง แต่ว่าจิตใจของเราอ่ะมันห่อเหี่ยวสุดๆเลยอ่ะ พยายามกินโปรตีนให้เพียงพอ ถึงแม้เราจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ตาม ถ้ากินไม่ดียังไงก็ไม่มีทางฟิต
This video is sponsored by Plantae.
สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to channel ของพิมวานะคะ คลิปนี้พิมวาจะมาเล่าถึงสิ่งที่อยากจะบอกตัวเองก่อนที่จะลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น อี พี หนึ่งของเรา คือพิมวาไปได้ inspiration มาจากพวกคอนเทนต์ของฝรั่งที่เขาแบบ things I wish I knew before จุดๆๆอะไรอย่างงี้นะ สิ่งที่แบบเราน่าจะรู้ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างในชีวิตอะไรเงี้ย ก็เลยรวบรวมของตัวเองนะคะ เป็นมุมมองของเราเนาะแบบกับการลดน้ำหนักว่าเออตอนนั้นนะถ้าได้รู้สิ่งเหล่านี้ก่อนที่จะเริ่มลดน้ำหนักก็คงจะดี อี พี นี้นะคะทุกคนพิมวาก็คัดมา เก้า ข้อด้วยกันนั่นเอง ซึ่งพิมวาว่ามันเหมาะมากๆสำหรับคนที่กำลังจะเริ่ม fitness journey นะคะ หรือว่าใครที่แบบลดน้ำหนักมาได้สักพักนึง แล้วรู้สึกว่าแบบตันๆอะไรอย่างนี้ หลงทางหลงทางนิดนึงพิมวาว่าอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่เหมาะสำหรับคุณนะคะ ข้อแรกนะคะทุกคนก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนั่นเองนะ พิมวาเห็นหลายๆคนแบบว่าเอาเป้าหมายคนอื่นอะมาเป็นเป้าหมายของเราเว้ย หรือว่าเพื่อนบอกครอบครัวบอกอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเราอะเอาอันนั้นมาเป็นเป้าหมายของเราบางทีมันทำให้เราแบบเขวและหลงทาง แล้วทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันแบบเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ยั่งยืนนะคะทุกคน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป้าหมายที่เรากำลังตั้งอยู่อะมันมีประสิทธิภาพหรือเปล่าคือว่าจริงๆแล้วยึดตามอันนึงที่ไปเจอใน Pinterest มาตลอดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะ work และมีประโยชน์กับมือใหม่หลายๆคน หรือคนที่แบบหลงทางหลงทางหน่อยอะคือการตั้งเป้าหมายโดยอิง SMART หรือ SMART นั่นเองนะคะ มันจะเป็นแบบเหมือนแบบแผนที่เขาทำมาอะไรเงี้ย ตัว S เนี่ยมันจะ stand for specific ซึ่งแปลว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะต้องเฉพาะแล้วก็เจาะจงมากๆ มันจะเป็นการเซตเป้าหมายประเภทแบบว่าอาทิตย์นี้จะออกกำลังกาย สาม ครั้งอะไรเงี้ย หรือว่าอาทิตย์นี้จะไป weight สาม ครั้ง cardio สอง ครั้ง อันนี้เป็นเป้าหมายที่แบบ specific มากๆ มันก็จะทำให้เราแบบว่าเออเห็นภาพกับการลดน้ำหนักของเรามากขึ้น ตัวต่อไปนะคะทุกคน M นั่นเองนะ อันนี้คือ measurable หรือว่าเป้าหมายของเราเนี่ยจะต้องสามารถที่จะวัดผลได้นะคะทุกคนไม่ใช่แบบลอยๆ feeling เอาเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเครียดกว่าเดิมนะ เออสัดส่วนลดลงหรือเราอาจจะแบบใส่กางเกงที่อยากใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างวัดได้นะคะ อันต่อไปก็คือตัว A นั่นเองนะคะทุกคน achievable นะ อันนี้มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบสามารถที่จะเป็นไปได้จริง แล้วก็ไม่เกินตัวนั่นเอง คือพิมวาไม่อยากให้บางคนที่แบบรู้สึกว่าเออเราน้ำหนักเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกระโดดกระโดดกระโดดอันเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ achievable เท่าไหร่ตรงที่มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะทุกคนคือ R นั่นเอง relative นะคะ เป้าหมายที่มันสอดคล้องไปกับไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตของเรานะ อย่างเช่นเราอยากจะแบบเป็น K-pop idol แต่เราไม่ได้แบบ train เหมือน K-pop idol เราจะไป expect ให้ตัวเองแบบหุ่นเหมือน K-pop idol มันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยาก อันนี้มันควรจะต้องหาอะไรที่มันค่อนข้างเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตประจำวันของเราด้วย การที่เราแบบไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบอย่างนั้นมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออเป้าหมายมันเป็นไปได้ค่อนข้างยาก ข้อสุดท้ายคือ timely นั่นเองนะคะ เป้าหมายของเราต้องมีระยะเวลาด้วย ไม่งั้นมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เช่นเดี๋ยวจะผอมแต่เมื่อไหร่เอ่ย เข้าใจไหมว่าหรือแบบเดี๋ยวจะดูแลสุขภาพแต่เมื่อไหร่เอ่ย เดี๋ยวจะกิน healthy ขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะไรเงี้ย เราก็กำหนดไปเลย คือช่วงแรกๆของการลดน้ำหนักอะพิมวาเชื่อว่าทุกคนมันต้องมีไฟฮึดแรงฮึดอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าเวลาเราทำไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะเริ่มแบบหมดกำลังใจอะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดเป้าหมายของเราอะมันไม่ชัดเจนพอหรือมันไม่ specific พอตาม ห้า ข้อที่พูดไปนี้ มันง่ายมากที่เราจะแบบรู้สึกแบบ side track ออกไปอะหรือว่ารู้สึกท้อแล้วก็อยากเลิกแล้วก็ไม่อยากทำอีกแล้วอะไรเงี้ย ข้อต่อไปนะคะทุกคนก็คือหยุดความคิดที่จะทำทุกอย่างแบบสุดโต่งสักทีนะ คือพิมมาเป็นโคตรๆเลยช่วงแรกๆเวลาลดน้ำหนักใช่ไหมเราจะมีการบอกตัวเองว่าฉันจะไม่กินขนมอีกแล้ว แต่ว่าการที่เราแบบไปหักดิบอย่างนั้นจนเกินไปอ่ะมันเป็นการทำให้เราไม่สามารถที่จะแบบมีความ balance ในชีวิตเราอ่ะไอการอยากลดน้ำหนักของเราเนี่ยมันจะหมดไฟหมดพลังใจหมดทุกอย่างได้แบบเร็วมากๆเลยนะคะ กินคลีนใช่ไหมโอ้โหแบบสุดโต่งจัดคือแบบอันนี้ต้องใส่เกลือเท่านั้นแล้วแบบถ้ามีน้ำมันคือไม่ได้เลยออกไปกินข้าวข้างนอกก็คือเครียดมากนะคะ สุดท้ายแล้วพี่มองว่ามันไม่ค่อย healthy ต่อสุขภาพจิตเท่าไหร่ คือแบบมันอาจจะผอมลงก็จริง แต่ว่ามันเป็นผอมที่แบบจิตใจของเราอะมันห่อเหี่ยวสุดๆเลยอะแล้วเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมเจอเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีแบบ life แบบการไปสังสรรค์กับเพื่อนหรืออะไร มันก็ทำให้เราเครียดสุดท้ายมันกลายเป็นว่ามันไม่ healthy ต่อสุขภาพจิตของเรา ก็เลยกระทบให้ร่างกายของเรามันไปด้วยอะทุกคนเราต้องใจดีกับร่างกายของตัวเองก่อนเว้ย เพราะว่าบางคนมาใช่ไหม พี่คะหนูทำ ไอ เอฟ ยี่สิบ ชั่วโมงกินแค่สี่อะไรเงี้ย แล้วแบบร่างกายมันช็อกอะทุกคนทำไปได้แค่เดือนนึงอะไรเงี้ย ก็สุดท้ายกลับมาโยโย่หนักกว่าเดิม หรือบางคนแบบไม่กินขนมเลย สุดท้ายแบบไปตะบะแตกเอาทีเดียวตอนแบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย จริงๆแล้วการที่เราเรียนรู้ที่จะแบบว่า balance ทุกอย่างในชีวิตอะแบบให้มันมีความพอดีอะมันก็จะสร้างความมั่นใจให้กับเรามากขึ้นด้วยอะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราแบบเสียความมั่นใจหรือเสียคุณค่าไปเรื่อยๆข้อต่อไปนะคะ การกินสำคัญยิ่งกว่าการออกกำลังกายอีก ถึงแม้เราจะออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ตาม ถ้ากินไม่ดียังไงก็ไม่มีทางฟิต ทุกคนน่าจะเคยได้ยินที่แบบฝรั่งเขาพูดพูดกันก็คือ abs are made in the kitchen นะคะ ก็คือหน้าท้องของเราสร้างได้ในครัวนั่นเองนะ พี่ว่าไม่อยากจะพูดว่าอะไรมันสำคัญกว่ากันระหว่างการออกกำลังกายกับกิน เอาจริงการกินก็แบบ play แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแบบเวลาเราลดน้ำหนักเลยทุกคน พี่วาอยากให้ทุกคนแบบทำความเข้าใจกับสารอาหารนิดนึง ไม่งั้นน่ะเราจะเครียดเว้ย เพราะเราไม่รู้ว่าเรากินอะไรเข้าไปแล้วทำไมมันถึงยังไม่ผอมสักทีเข้าใจป่ะเรื่องแบบ macronutrients หรือว่าแบบสารอาหารที่มันอยู่ในอาหารที่เรากินเข้าไป เช่นคาร์โบไฮเดรต fat น้ำตาลอะไรเงี้ย เราทำความเข้าใจมันอะแค่รอบเดียวทุกคน แล้วเดี๋ยวมันจะได้ใช้ไปตลอดทั้งชีวิต เรารู้แค่รอบเดียวแล้วหลังจากนั้นอะเราจะค่อยๆ สามารถเอามาปรับใช้ได้ เช่น สมมติว่ากรีกโยเกิร์ต ซึ่งกรีกโยเกิร์ตมันก็ healthy เว้ย แต่สมมติเรากินกรีกโยเกิร์ตที่จริงมี fat กับ carb ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว แล้วเราเพิ่มแกรโนล่าเข้าไปอีก ซึ่งจริงแกรโนล่าเนี่ยก็คือ carb ค่อนข้างเยอะแล้ว sugar ก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ราดน้ำผึ้งที่มีน้ำตาลเยอะไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ผลไม้อีกที่มีน้ำตาลเยอะไปอีก healthy หมดเลยนะ แต่ว่าแบบบางทีแบบมันไม่ได้มีความ balance ของสารอาหาร แล้วแบบกลายเป็นว่าเราไปกินจำพวกใดจำพวกหนึ่งเยอะจนเกินไปจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่พิมวาเห็นว่าหลายๆคนแบบลดน้ำหนักแล้วเอ้ยทำไมหุ่นมันไม่ลงสักทีว่าอาจจะต้องกลับไปดูว่าการกินของเราอะมันเป็นยังไงบ้าง พยายามกินโปรตีนให้เพียงพอ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันใช่ไหมอธิบายมาประมาณ ยี่สิบ คลิป คือ ถ้าเกิดว่าเราไม่กินโปรตีนอะทุกคนกล้ามเนื้อที่เราออกกำลังกายไปเล่นไปเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรไปซ่อมแซมถูกปะพอมันไม่มีโปรตีนเข้าไปช่วยซ่อมแซมได้เพียงพอปุ๊บว่ากล้ามเนื้อเหล่านั้นมันก็ไม่ได้สร้างนะคะทุกคนการที่เรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอะมันทำให้ระบบเผาผลาญของเราอะมันทำงานได้ดีขึ้นหรือเพิ่มขึ้นด้วยทุกคนมันก็ทำให้เราแบบ burn แคลอรี่ได้ต่อวันมากขึ้นด้วยอีกต่างหากนะคะถ้าเกิดว่าเรากินโปรตีนไม่เพียงพอคือเราอาจจะรู้สึกโหยมากตอนลดน้ำหนัก แล้วก็แบบล้าอะไรเงี้ยออกกำลังกายแล้วปวดตัวเยอะกินจุกจิกระหว่างวันนะคะเพราะโปรตีนอย่างจริงมันมีส่วนช่วยในการแบบเออลดการกินจุกจิก แล้วก็ช่วยในการแบบลดน้ำหนักของเราได้ดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะแต่ว่าต้องขอบคุณที่คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Plant Based Protein เจ้าที่มาชอบมากๆนะคะทุกคนก็คือ Plantae นั่นเอง ตัวนี้นะคะทุกคนคือ Complete Plant Protein Active บี ซี เอ เอ นะคะ ห้าพัน มิลลิกรัมเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยเขาเพิ่งปรับสูตรมาใหม่เลยนะคะ ทุกคนสารอาหารเลิศมาก ตัวนี้นะคะทุกคนเป็น low sodium นะ คือเวลาเรากินเข้าไปเราก็จะตัวไม่บวมใช่ไหม แล้วก็นอกจากนั้นอ่ะยังไม่มีน้ำตาลด้วยให้ความหวานด้วยสตีเวียนะคะ ส่วนผสมเขาคือพรีเมียมมากทุกคน แล้วแบบราคาค่อนข้างจับต้องได้นะคะ เพราะว่าเป็นทางเลือกในการเพิ่มโปรตีนที่ดีมากสำหรับคนที่แบบรักสุขภาพหรือว่ารักร่างกายตัวเองเนี่ย ขออวยหน่อยทุกคนคือ Plantae เนี่ยพิมว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์โปรตีน plant based ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยลองกินมานะคะพิมวากินมาตั้งแต่เขา launch แบรนด์ใหม่ๆนะคะที่สุด love สุดรักของพิมวานะ กินง่ายรสชาติดีเหมือนกินไอติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือใครที่แบบไม่อยากจะไปอกไก่ปั่นเวนั้นอะไรอย่างงี้ที่มีความคาวๆนิดนึง อันเนี้ยมันคือทางเลือกที่ดีมากแล้วใครแบบแพ้นมวัวนะคะ ไม่ค่อยถูกกับแลคโตสแบบพิมวาก็คือเลิศที่สำคัญคือโปรตีนเยอะมากๆนะคะหนึ่งสกู๊ปได้โปรตีน สามสิบ กรัมเลยทีเดียวนะ คือปกติแล้วว่าโปรตีน plant-based มันจะไม่ได้ได้เยอะขนาดนี้ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญอะพิมวาชอบมากก็คือเขาว่าจะใส่แบบส่วนผสมอื่นๆ ที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราเข้าไปด้วยนะคะ เช่นอันนี้มันจะมี บี ซี เอ เอ ใช่ไหม ห้าพัน มิลลิกรัมเลย ซึ่ง บี ซี เอ เอ เนี่ยมันจะมีส่วนช่วยมากๆกับการ recovery หรือว่าฟื้นฟูกล้ามเนื้อของเรานะคะ สายออกกำลังกาย หรือใครไม่ออกก็ได้แค่แบบใช้ร่างกายเยอะเดินเยอะอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อของเราอ่ะมันจะแบบฟื้นฟูเร็วนะคะ แล้วก็ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีนะคะ ทุกคนใครที่แบบออกกำลังกายแล้วไม่อยากตัวเหลวตัวเพลนะคะ อยาก firm เพราะว่าเนี้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบว่าช่วยได้มากๆเลยสำหรับคนที่สนใจนะคะเดี๋ยวพิมวาจะขึ้นช่องทางการจำหน่ายไว้ให้ข้างบนหน้าจอนะคะ แล้วก็ใน description ข้างล่างด้วยสามารถไป check out ได้ ขอบคุณ Plantae มากๆนะคะที่สปอนเซอร์คลิปนี้ เย้ โอเค ข้อต่อไปนะคะทุกคนก็คือ cardio is not everything นะคะ หรือ cardio ไม่ใช่ทางออกของทุกอย่างนั่นเองคือตอนสมัยลดน้ำหนักแรกๆใช่ไหมเราก็จะแบบไม่รู้อะทุกคน สมัยนั้นไม่มี YouTube ด้วยซ้ำฉันก็มั่วๆเอาเองอะไรเงี้ย เราจะชอบคิดว่า cardio อะมันคือแบบทางออกของความผอมของฉัน ซึ่งจริงๆแล้วอะ cardio อย่างเดียวอะมันไม่ได้ effective เสมอไปนะคะ ระบบเผาผลาญหรือ metabolism ของเราเนี่ยก็จะทำงานได้แย่ลงไปด้วยนะคะทุกคน นอกจากนั้นนะคือคนที่ cardio อย่างเดียวนะคะ อาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้คือลดน้ำหนักไปเรื่อยๆแล้วตัวย้วยหรือแบบตัวไม่กระชับนะคะ ถ้าเราอยากที่จะลดน้ำหนักแบบดูตัว firm ดูไม่แบบเหลวๆใส่เสื้อผ้าแล้วไม่ปลิ้นอะไรเงี้ยมันต้องเล่น weight ด้วยนะไม่ใช่ cardio อย่างเดียวนะคะ ข้อต่อมาก็คือเล่น weight ไม่ได้ทำให้ตัวหนาตัวบึกนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวการเล่น weight นะ จริงๆสิ่งที่ทำให้เราแบบอาจจะตัวบึกขึ้นมาเวลาเราออกกำลังกายเยอะๆด้วยการแบบเล่น weight ยกหนักๆเนี่ยมันคือการที่มันยังมีไขมันสะสมเหลืออยู่ในร่างกายเราทุกคน ไม่ใช่กล้ามเนื้อที่ขึ้นมานะคะ พวกเทรนเนอร์นักกีฬา มันยังยากมากๆที่เขาจะแบบขึ้นมาเป็นแบบ define muscle ขึ้นมาเป็นมัดมัดขนาดเนี้ยคือผู้หญิงเนี่ยมันไม่ได้มีฮอร์โมนเพศชายขนาดที่มันจะแบบว่า โอ้โหแบบบูสเทสโทสเตอโรนอะไรอย่างเงี้ย บิวขึ้นมาได้เป็นแบบมัดใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ take ฮอร์โมนอะส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ขึ้นมาขนาดนั้น พิมวาเชื่อว่าหลายๆคนอะไม่ได้เล่นหนักแบบหนักแบบหนักพิมวาอย่างเงี้ย train มาแบบหลายปีมากทุกคนนี่เพิ่งกลับมาเล่นใช่ไหมประมาณแบบครึ่งปีอะกว่าแม่งจะขึ้นแต่ละมัดอะคือแบบยากมากๆนะคะทุกคนแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะพิมวาก็ไม่ได้แบบตัวแบบบึกๆอะจริงๆแล้วสิ่งที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะช่วยเราอะทุกคนหรือการเล่นเวทมันจะช่วยเราคือทำให้ร่างกายของเราดูสมส่วนมากขึ้นนะคะเพราะมันจะโทนนะคะมี curve ต่างๆ เช่นแบบบางคนอย่างเงี้ยบอกว่าเฮ้ยแขนใหญ่มากเลยทำยังไงดีไม่มั่นใจอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะเกิดจากการที่ไหล่ของเราไม่มีเลยก็ได้เว้ยมันเลยดูตรงนี้ใหญ่ get feel ว่าบางทีเราปั้นไหล่แล้วขึ้นมาก็อาจจะดูแบบเออแบบแขน firm ขึ้นหรืออย่างพิมวาอย่างเงี้ยพิมวาเป็นคนแบบว่าดูมีเอวเพราะว่าพิมวาเล่นสะโพกอะไรอย่างงี้เว้ยทุกคนอย่างที่รู้กันเนาะแบบกล้ามเนื้อพวกเนี้ยมันจะช่วยให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานดีขึ้นระยะยาวแล้วอะไขมันเราอะจะลดลงลดลงเรื่อยๆแบบว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลย ข้อต่อไปนะคะคือหยุดกินตอนอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองพิมวาไม่ได้นับแคลนะทุกคนแล้วล่าสุดอะพิมวาไปเจอ documentary อันนึงใน Netflix แล้วรู้สึกว่าเออคตินี้มันแบบอยู่กับฉันมากเลยอะคือเขาว่าไปศึกษาคนที่อยู่โอกินาวาทุกคนว่าทำไมแบบอายุถึงยืนถึงแบบ ร้อย ได้อะไรเงี้ยเขามีแบบพูดทุกครั้งก่อนกินอาหารว่าเขาจะหยุดเมื่อเขาอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์และไม่ได้ยัดเว้ยทุกคน อันเนี้ยมันเป็นการที่เราจะหยุดตัวเองกับการที่เราไม่ overeat ได้ดีมากๆเลยนะ คือพิมวาแต่ก่อนอาจจะเป็นว่าแบบเวลาเราจะกินอ่ะเราต้องกินจุกเท่านั้นอะไรเงี้ยมันทำให้แคลอรี่ในวันของเราหรือในมื้ออาหารของเรา มันเกินมาได้ง่ายมากๆทุกคน เพราะฉะนั้นการที่เราหยุดตอนที่เราอิ่ม แปดสิบ อย่างเงี้ยมันก็เป็นการแบบเออทำให้ตัวเองมีสติมากขึ้นด้วย อันต่อมานะคะ beginner gain is real นะคะทุกคนใครเคยได้ยินคำว่า beginner gains บ้างไหมมันคือการที่มือใหม่หัดลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ สามารถที่จะลดน้ำหนักได้เร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าคนที่เคยเล่นมานานแล้วนะคะทุกคน คนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย หรือไม่เคยเล่น weight เลย ไม่เคยเล่นกีฬาเลยอะไรเงี้ยพอมัน active ปุ๊บอะเราเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆอะมันก็สามารถที่จะแบบเฮ้ยแบบ burn ลงมาได้ดีกว่าพิมวาลดน้ำหนักมานานมากแล้วเล่นกีฬามาหนักมากแล้ว วิธีเดียวที่เราจะสามารถที่จะแบบลดลงมาได้ของพิมวาคือเราอาจจะต้องเล่นหนักกว่าเดิม ทุกคนเข้าใจป่ะอย่างไอกรเงี้ยแฟนพิมวาเป็นต้นใช่ไหมมันเพิ่งเล่นใช่ป่ะมันก็สามารถที่จะแบบ recompose ร่างกายได้นะคะ ทุกคนปรับเปลี่ยนระบบเผาผลาญนู่นนี่นั่นทำให้ร่างกายเนี่ยมันสามารถที่จะแบบเออลด fat ลดอะไรได้ง่ายกว่าพิมวาที่แบบออกมานานแล้วอะเพราะฉะนั้นอะช่วงแรกๆอะมันคือนาทีทองของเรานะคะ ทุกคนจงมีวินัยและขยันเข้าไว้เพราะว่าเธอจะไม่เหนื่อยเท่าคนที่แบบลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกมาแบบสักพักอะโอเคข้อต่อไปนะคะ ทุกคนคืออย่าลดน้ำหนักด้วยความเกลียดชังต่อตัวเองนะอันนี้พิมวาเป็นแบบหนักมากเลยเว้ยช่วงแรกๆที่ลดน้ำหนักเฮ้ยเรารู้สึกว่าเราทำผิดต่อร่างกายเรา เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่พิมวาทำอะมันจะกลายเป็นแบบการห้ามตัวเองไม่ทำนู่นทำนี่อะเช่นแบบทรมานตัวเองด้วยการออกแบบวิ่งสองชั่วโมงเพราะว่าเราแบบกินขนมเข้าไปแค่หนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยเข้าใจ feel ว่าการที่เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยห้ามกินขนมอีกเลยเธอไม่สมควรที่จะได้กินขนมทั้งนั้นเพราะเธอน้ำหนักขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็น mindset ที่แบบ toxic ต่อตัวเองมากๆทุกคน เพราะฉะนั้นพิมวาก็เลยแบบหลังๆอ่ะพยายามเปลี่ยนมอบความรักให้ร่างกายตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยทุกคนเราแบบเปลี่ยน mindset มาดูว่าเออเราจะทำยังไงให้เราแบบว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ ตัวเราเองได้หรือแบบออกกำลังกายเพื่อที่จะแบบร่างกายเราจะได้แข็งแรงขึ้น เราจะได้รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยก็การที่เราเปลี่ยนมาคิดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะทำให้เรามั่นใจขึ้น แล้วก็สามารถทำได้แบบยาวมากขึ้น ข้อสุดท้ายนะคะทุกคนคือมันเป็น ongoing journey นะคะ ไม่ใช่แบบเป้าหมายระยะสั้นเนาะคือพิมวารู้สึกว่าการที่เราปรับเปลี่ยนแบบเรื่องสุขภาพของเราอะถ้าเราคิดว่าแบบว่าเออเราจะแบบผอมแล้วเราจะมีความสุขไปเลยตลอดชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราลดน้ำหนักไปเสร็จปุ๊บอะแล้วไงต่ออะ get feel ว่าพิมวาว่ามันคือการแบบปรับเปลี่ยน habits ของเราให้มัน healthy มากขึ้นมี mindset ที่ดีขึ้น เพื่อที่ว่าระยะยาวแล้วอะเราจะได้สุขภาพดีไปตลอดนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถที่จะแบบรักตัวเอง มีความรู้สึกว่าแบบเออภูมิใจฟิตอะไรอย่างงี้ไปได้แบบยาวนานมากขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นการเดินทางระยะยาวนะทุกคนคือช่วงไหนรู้สึกว่าอยากพักก็พักได้ หรือว่าช่วงไหนที่รู้สึกว่าฮึดมีไฟก็แบบเออกลับมาลุยต่ออะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเรียนรู้ที่จะต้อง balance นะคะในการใช้ชีวิตของเราเพราะว่าสุดท้ายคนที่จะอยู่กับสุขภาพของเราก็คือตัวเราเองใช่ไหมทุกคนร่างกายมันมีอันเดียวเนาะสุดท้ายแล้วก็ดูแลให้มันดีที่สุดดีกว่าสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่แบบเออรู้สึกว่าอยากมีอะไรแชร์กับเพื่อนๆนะคะ หรือแบบเพิ่งเริ่ม fitness journey หรือว่ามีอะไรพิมพ์บอกตัวเองในอดีตอะไรอย่างงี้สามารถพิมพ์ไว้ได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พิมวาด้วยนะคะ กระดิ่ง แล้วก็ใครชอบก็สามารถ super thanks ให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีวันนี้อีกรอบนะคะ plantae นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย.